โอเคครับก็ test ระบบนะฮะ
มันลามไป
ชุด off-grid นะครับ LVtopsun 3 กิโลวัตต์ 48 โวลต์นะครับอินเวอร์เตอร์รับประกัน 1 ปี แบต Deep Cycle 100 แอมป์ 4 ลูกนะครับ 48 โวลต์นะครับของ LVtopsun รับประกัน 3 ปี นะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดิน สายเข้าตัว main หลักของบ้านเลยก็มีใช้ ตู้เย็นเนาะตู้เย็นทีวีพัดลมนะครับหลอดไฟหุงข้าวกาน้ำร้อนเป็นหลักนะครับผมตรงนี้ก็เดินสายออกมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่เนาะ ก็ค่อนข้างยากนิดนึงครับเนาะเพราะว่าด้วย อะไร ตัวบ้านเนาะมันเป็นไม้นะครับมันก็จะอาจจะเดิน ประมาณนี้เนาะแต่ก็โอเคเก็บงานได้เรียบร้อยนะครับ เนาะตอนนี้ก็ แรงดันแบตอยู่ที่ 52.2 โวลต์นะครับขณะชาร์จนะ ก็ตอนนี้ก็ ใช้โหลดอยู่ประมาณ 4% นะครับตัวนี้นะ 3 เป็น 4% ก็มีใช้ตู้เย็นละใช้หลอดไฟนะครับ โอเคครับก็ แค่นี้เนาะครับผม